มาเบิ่งกันเลยครับ สองหลังนี่เฮาสิได้ส่ำใด นี่ หลังแรกผ่านไปครับ มื้อนี้อีสานบ้านๆ สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ ใส่ไซดักกุ้งไว้ครับ สี่หลัง มาเบิ่งนำกันว่าสิได้อยู่ ใส่ไว้อยู่นำบ่อปลานิลครับผม ปลากินพืชคือเก่าเฮาล่ะ มีแนวอยู่แนวกินตลอดครับ นี่ ปลานิล ปลาทับทิม เป็นบ่อปลากินพืชครับ สามารถเลี้ยงกุ้ง กุ้งฝอยหอยขมได้ครับ ใส่ไว้อยู่มุมพู้น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เอาแค่พออยู่พอกินครับ ใส่ไว้สี่หลัง มันได้หลายก็สิปล่อยไว้คือเก่า เอามาปล่อยไว้ครั้งเดียวครับ ปล่อยไว้ในบ่อปลากินพืช เขาก็สิขยายพันธุ์ของเขาเองครับ เพราะว่าบ่มีปลานักล่า บ่มีปลากินเนื้อ เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อปลากินพืชครับ ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียนครับ อยู่นำกัน นั่นครับ ถึงแล้ว มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ บ่ค่อยมีปานใด ลองเบิ่งก่อน บ่ได้พี่น้อง หลังนี้บ่ได้ ได้บ่หลาย ได้บ่หลายก็สิปล่อยมันไป สิบ่คือแล้ว <laughs> ได้บ่หลายปานใดครับ สิปล่อยเขาไว้ เบิ่งหลังอื่นก่อน สันมันออกก่อน ครับ หลังนี้ผ่านไปบ่ได้ กูเลยเอาขึ้นไปข้างบนเลย ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ <laughs> เป็นลายตา บ่อปลากินพืช ไปเบิ่งบ่อปลากินพืชอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนั่นก็เป็นบ่อปล่อยหลายปีแล้วครับ กุ้งฝอยก็ซื้อมาจากตลาดมาปล่อยครั้งเดียวครับ หลายปีผ่านมาก็ยังมีกุ้งฝอยกินคือเก่า มาเบิ่งอีกหลังครับ มื้อนี้สิได้กินหรือบ่ได้กิน <laughs> น้ำหลายครับผม ฝนตก น้ำหลาย เลยลองมาใส่เบิ่ง ใส่ช่วงฝน ฝนดูๆ ฝนแฮงๆ ครับ นี่ อ้าว หลังนี้คือมุดน้ำอยู่ครับ ใส่ละ เดี๋ยวบ่เห็น โอ้ หลังนี้ได้อยู่ครับ นี่ ได้อยู่แล้วครับมื้อนี้ ได้ป่นอยู่ ได้อยู่ สิทำการกู้เลยครับ นี่ ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่ง กู้เลยครับหลังนี้ กู้ เพราะว่าบ่หลายครับ เอาแค่พอกิน แต่ว่าเหลืออีกสองหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลัง นี่ แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อน เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ บ่อนี่เป็นบ่อปลารวมครับ บ่อปลารวม บ่ได้วิดบ่อจับปลาจักเทื่อครับ ปล่อยถิ่มไว้รวมๆ เลยครับ แล้วก็บ่ได้ให้อาหารซ้ำครับ เลี้ยงรวมครบวงจรเลย ปลากินพืช ปลากินเนื้อ รวมๆ กันครับ โอ้ หลังนี้ก็ได้อยู่ครับ ได้ก็กู้เลย บ่อปลารวมครับ จะมีปลาทั้งกินเนื้อ ปลากินพืช ผสมกันครับ เลียนแบบธรรมชาติเลย จะบ่ต้องให้อาหารครับ บ่ได้ให้อาหารครับ ปลาบ่อนี้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โอ้ ลืมถ่ายเบิ่ง หุบก่อนแล้ว <laughs> ได้อยู่ครับ มื้อนี้สิได้ป่นอยู่ดอก ไปเบิ่งหลังที่สี่ครับ ปลาเห็ดปวก มีเห็ดปวกจักดอกอยู่วะ มีอยู่เถาๆ ดอกหนึ่ง ถิ่มไว้มันแพร่ขยายต่อ เบิ่งหลังที่สี่ครับ เก็บหลังนี้ก่อน สองหลังนี่ก็พอได้กินแล้วครับ ไปเบิ่งหลังที่สี่ครับ เป็นความยั่งยืนทางอาหารครับ ความยั่งยืน กุ้งหอยปูปลา ปล่อยทีเดียวมีกินตลอดปีครับ ตลอดไปครับ บ่แม่นตลอดปี เพราะว่าน้ำแต่ละบ่อนี่บ่แห้งครับ อยู่มุมปีครับ บ่แห้ง หลังที่สี่ หลังนี้คือเอียงแรงๆ เลย หลังนี้ได้อยู่ครับ บ่หลาย สิปล่อยไว้ อาจสิปล่อยไว้ ก็ได้อยู่ดอกจักถ้วยหนึ่ง หลังนี้ก็สิปล่อยไว้แล้วกัน เพราะว่าสองหลังนั้นก็ได้พอกินแล้ว เอาไว้กินมื้อหน้า มื้อใดอยากกิน ครับ ทำการปล่อยมันไป ปล่อยเขาไปหมดเลย นี่ก็สิเอาไว้นี่เลยครับ มื้อใดอยากกินก็จั่งมาใส่ใหม่ บ่อปลารวมครับ มีปลาเกือบทุกชนิดครับ ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาหมอ ปลาช่อนครับ อยู่ในบ่อนะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวกลับไปฮอดเฮือนฮอดบ้าน เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานครับ เอาแค่ป่นครับ บ่เอาหลาย เอาแค่พออยู่พอกินครับ สำหรับมื้อนี้ก็สำบายดีมีสุขสุผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีมีสุข สวัสดีครับ ครับ นี่ ผลงานสองหลัง บ่ได้ป่น ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม หาอยู่หากินอีสานบ้านๆ ครับ